เท้าลืมส้นเท้านะครับระเบียบการจัดแถว
เท้าอย่าลืมต้นเท้าอย่าลืม ต้นเท้าชิดอย่าลืม
นะครับส้นเท้าชิดปลายเท้าแยกนะครับยก ศอกขึ้นไปนะครับนี่คือท่าจัดแถว
แขนขวาลงเลยแขนขวาลงอะไรเหี่ยวลงยกศอกปลาย
ในที่แล้วนิ่ง
เสียคนนึกในใจ
ค้างไว้
ไว้นิ่งไว้มือด้านขวา
ทำไมไม่ให้กูมาถ่ายวะ
ทั้ง5 นิ้วเรียงชิดติดกันนะครับนี่คือท่าระเบียบนะระเบียบของทหารตำรวจที่จะต้องฝึกทั้งหมด
พอยังก็จะได้ เฟิร์น
ทั้งหมดจัดแถว
ถ่ายซูมหน้าแต่ละคนไว้นิดหนึ่งก็ยังดีหน้าคือ
ตบไปตบไป
ใคร
คนหน้าอะไรเงี้ย
โอ้โห
หน้าพวก
ทั้งหมด
นั่นเนี่ย
มันมีอยู่คนเดียวนั่นแหละที่ส่ง
นิ่ง
ไม่ใช่ แบบซูมเฉพาะ
เอานะครับ
เป็นคนเวลาเราตัดมาได้เห็นพวกที่ออกมา
เดี๋ยวเราจะขยายแถวนะครับ เอาแถวนี้นะครับนี่น้ำเงินยกมือขึ้น น้ำเงินนะครับแถวนี้เป็นหลักนะครับครูจะบอกว่าขยายแถว
เฟิร์นต้องมาทางไหนวะ
ไปด้านขวามือของเรานะครับ
ปิดบ้างนะ
คนละสองช่วงแขนนะครับให้ไอ้นี้แถวนี้ดันไปเลยนี่ดันไป
แขนกลางให้สุดเลยกลางให้สุดเลยมือตัวเองกลางให้สุดให้ตึงกลางให้สุดเลย
สองแขน ดันไป ให้สุดนะครับ
มองคอคนหน้าเป็นหลักครับมองคอคนหน้าเป็นหลักแถวจะตรง ค้างไว้ก่อนครับครูยังไม่สั่งนิ่งค้างไว้ก่อน
ทั้งหมด ทั้งหมด
อุกเลยคนถ่ายภาพ
นี่ นี่ครับคุณขยายแถวนะครับ ทั้งหมดทั้งหมด
น่าภูมิใจ
ซ้าย ขยายแถวนะครับไปทางท้ายแถวของเราครับคนละสองช่วงแขนปฏิบัติ
ไป
นี่ สองช่วงแขน
ไม่มีเสียงไม่มีสองชุดแขนเร็วยืดแขนให้สุดเร็วสองชุดแขน
แถว
แขนคนเราสั้นยาวไม่เท่ากันมองคอเพื่อนเป็นหลักครับแถวจะได้ตรง
เอา คนหน้าเป็นหลักไว้มองคนหน้าเป็นหลักไว้ มือค้างไว้ยังไม่นิ่งไม่เมื่อยมือยังไม่เมื่อยเลย
เอาสีน้ำเงินเป็นหลักครับ
นะครับไม่เมื่อย
แขนเราสั้นยาวไม่เท่ากัน
นะครับไม่เมื่อย
ไม่เป็นไร เพราะว่าถ้ายึดตอนแถวหน้าไว้แถวมันจะตรง
ทั้งหมดทั้งหมดนิ่ง ทั้งหมดตามสบายพัก
ลืมยังลืมยังทวน
เอานะครับเดี๋ยวเรา จะทบทวนเมื่อวานนี้ ถ้าพักปกตินะครับการระเบียบพักหรือยัง
แล้ว
ไปบ้านยังมีกระจกไปทำที่ร่างกระจกได้จริงพัก แล้ว นะครับทำได้กระจก นะ เมื่อวานสองท่า ปกติพักปกติครับแต่ระเบียบพักนะครับ เดี๋ยวทบทวนนะครับทำให้ดีๆสองเที่ยวผ่าน แล้วเราจะต่อท่า ซ้ายหันขวาหันกำลังหันนะครับ ถ้าเลือกแถวได้ไปแล้วนะครับเอาใหม่นะครับเตรียมตัวนะอ่านทั้งหมด9ระเบียบนะครับระเบียบทั้งหมด แถว ตรง นิ่งนะครับนิ่ง ทั้งหมดพัก
พักเฉยไม่ใช่เราเรียนพัก
พักนะครับขาก็อยู่เฉยๆอยู่ลักษณะท่าตรงอย่าไม่ต้องมาแยกไปแค่หย่อนเข่าขวาลงไป ทั้งหมดแถว ตรง ตามระเบียบ พัก ตบไป ตบดังๆเพราะตบไป
แยกเท้ามาเท้าซ้ายเหยียดเท้าซ้ายมา
ตบไปตบเท้าซ้ายไป อย่าไปตบเท้าขวานะตบเท้าขวาแถวมันเสียนะครับแบะไป
เท้าขวามาเท้าขวามา
เป็นท่าตามระเบียบพักนะครับที่ถูกต้องตามระเบียบ ของทหารตำรวจนะครับ ทั้งหมด แล้ว ต้อง นำเท้าซ้ายมาชิดนะครับนำเท้ามาชิดนำเท้าซ้ายมาชิด นิ่งไว้นิ่งไว้ ตามระเบียบ พัก ตบไป
เท้าซ้ายฮะใช้เท้าซ้ายตกออกมา
น้องคอส
อยู่ระหว่างลำตัวมือนะครับมือใช้ระหว่าง นิ้วของนิ้วโป้งนะครับเอามาประสานกันไว้ด้านหลังนะครับประสานไว้ทางด้านหลังอย่างเงี้ย ที่เข็มขัดที่แนวเข็มขัดอะ แบะศอกมาด้านหน้านะครับตัวมันก็จะตรง
ทั้งหมดทั้งหมด แล้ว ต้อง